สัญญาณเศรษฐกิจของไตรมาสที่ 2 แล้วก็เดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเศรษฐกิจมัน ชะลอลงมากกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์ โดยสาเหตุหลักๆที่เศรษฐกิจชะลอลงนั้นเนี่ยปัจจัยหลักๆที่ 1 ก็คือมาจากการส่งออก ซึ่งมันเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ของระบบเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะ การส่งออกไปคู่ค้าหลักจีนอเมริกาญี่ปุ่นนะครับหดตัวลงหมด อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุหลักตัวที่ 1 ปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้เศรษฐกิจในไตรมาสที่2เนี่ยชะลอลงมากกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์ก็คือในเรื่องของการใช้จ่ายในประเทศที่มันชะลอลง การใช้จ่ายในประเทศเนี่ยผมแยกออกเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็มาจากในเรื่องของการบริโภคภาคเอกชน และส่วนที่ 2 ก็คือการลงทุนภาคเอกชน การบริโภคภาคเอกชนนั้นเนี่ย ชะลอตัวมากกว่าที่คาดการณ์ก็มาจากสาเหตุย่อยอยู่ 2 สาเหตุ อันที่ 1 ก็คือในเรื่องของการบริโภคสินค้าคงทน โดยเฉพาะอย่างที่เราทราบดีกัน ก็คือในเรื่องของรถยนต์นั่ง รถจักรยานยนต์ รถยนต์นั่งนั้นก็เป็นผลมาจากตัวที่มาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ในรถยนต์คันแรกก็เป็นที่ตามที่เราคาดการณ์กันไว้อยู่แล้วว่าพอเมื่อหมดพลังของรถยนต์คันแรก ซึ่งความตั้งใจเนี่ยมันก็เป็นมาตรการที่ชั่วคราว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาตรการรถยนต์คันแรกเนี่ยหมดพลังลง อัตราการบริโภคโดยเฉพาะสินค้าคงทนเนี่ยมันอัตราการขยายตัวก็คือมันต้องขยายตัวชะลอตัวลงนะครับ และยิ่งมีฐานที่สูงอีกมันก็เลยทำให้ติดลบ ส่วนที่ 2 ก็คือการบริโภคทั่วๆไป ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับ พวกสินค้าคงทน อันนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดว่าเริ่มมีสัญญาณชะลอตัวเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้ชะลอตัวมาก สาเหตุที่ไม่ชะลอตัวมากก็เพราะว่าการจ้างงานมันยังดีอยู่ อัตราการว่างงานยังต่ำอยู่ทำให้รายได้ของผู้บริโภคทั่วไปก็ยังไม่ได้ลดลงมาก เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้การบริโภคในภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้หดตัวลงมากนะครับ แม้สินค้าคงทนจะหดตัวลงก็ตาม เศรษฐกิจไทยเมื่อเครื่องยนต์หลักถูกกระทบเนี่ย ชะลอลงจากเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทยถูกกระทบแน่ การใช้จ่ายในประเทศเนี่ยจังหวะของการขับเคลื่อนเนี่ย การบริโภคสินค้าคงทน ซึ่งเราคงไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้อย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์เดียวจังหวะในการบริหารเศรษฐกิจมันถึงมีความจำเป็นอย่างมาก ที่จะต้องใช้รายจ่ายของภาครัฐมากระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งปีเนี่ยสสค.คาดไว้ครั้งที่แล้วเนี่ยค่ากลางอยู่ที่ 4.5 ในช่วงเนี่ยคืออยู่ใน 4-5 จากข้อมูลไตรมาส 2 ที่เรามีล่าสุดเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกับตัวเลขต่ำก็คือประมาณใกล้เคียงกับ 4%